สวัสดีครับ ดองของเล่นกลับมาอีกแล้วนะครับกับ Digivice ยี่สิบห้า ปี Color Evolution นะครับ ก็ไม่มั่นใจว่านี้จะเป็น อี พี สุดท้ายไหม เพราะว่ามันเหลือด่านสุดท้ายนะ ไม่ใช่ด่านนี้นะ จะเป็นด่าน Network นะครับ นี่ด่านนี้ Network มีเท่าไหร่ มีสามนะ แสดงว่าสามเขาเรียกว่าอะไรนะ สาม สามล่าง โอเค งั้นเราไปกันเลยนะจ๊ะ ไป ก็เห็นในเพจก็คือบางคนก็เริ่มเล่นไปจบขึ้นรถไฟกลับบ้านแล้วนะครับ แล้วก็บางคนก็มีสามเครื่องสามสี่เลย โอ้โห ของเราก็ตามมีตามเกิด หนึ่งสี่ถ้วน อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เจอกับเดียโบมอนนะครับ อือฮึเดี๋ยวจะแปลงเป็นโอเมกามอนให้ดู อันนี้ก็หนึ่งพันเก้าเนาะ ก็เท่าไหร่หนึ่งพันเก้าก็สองร้อยทีนะครับ อืม สองร้อยคูณห้าก็พันหนึ่งแล้วเนาะ มาแล้ว นี่คือเครามอน battle ด้วยการเขย่า นี่นะครับ เกมอน เมทัลเกมอน สกอร์เกมอน วอลเกมอน และโอเมกามอน เราไปดูการแปลงร่างของโอเมกามอนกันเลยโอ้ ปล่อย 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 ปล่อยปืน อย่างเท่ ดอกเดียวดับเลยไหมฮะ ดับครับผม โคตรแรง นี่คือการรวมพลังกันของพวกเรา นี่นะครับ เคลามอนจบแล้ว ต่อไป เอาไปด่านต่อไปเลยเหรอ network เสร็จแล้วมาไฟแลนด์ต่อเหรอ จริงมั้ยเนี่ย เอ้ย นี่อยู่นี่ โถ นี่นะครับ ตัวนี้นะ ไป ไปกันต่อ ตกใจหรือว่าไปไฟไอแลนด์ เอาตรงๆก็อยากได้ภาคอื่นแล้ว แล้วก็ไหนๆว่าพัฒนามาเป็นจอสีแล้วก็น่าจะสีให้หมดไปเลยนะ อืม เพราะว่า ดูจากกำลังการซื้อของพวกเราแล้วยังไงเราก็ซื้อกันได้ อยู่ดี ใช่ไหม เออ ทำให้มันดีๆไปเลยลุงบัน มาแล้วนะครับ อินเฟอร์มอน นะครับ ป้า อินเฟอร์มอน นะ battle โดยการใช้ลูกศรนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ โอเมกามอนเหมือนเดิม แต่ว่า ขอข้ามนะจ๊ะ หนึ่งครั้งพอ ไป ไม่พูดนะ เน้น เน้นทำ สี่ทีนะครับ ปึ๊บ โอ้โห หนึ่งฉับเท่านั้นแหละ เรียบร้อย หนึ่งฉับ อินเฟอร์มอน เป็นเพื่อน อ่า อันนี้เดียโบมอนแล้วครับ ไป สองพันเขย่า สองพันเก้า สองพันเก้าก็เท่าไหร่แล้วเนี่ย หารห้า ห้าสี่ สี่ร้อยที เขย่าสี่ร้อยทีนะทุกคน ก็จะนานหน่อยนะครับ แต่ว่าผมก็คงไม่เร่งความเร็ว เดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่รู้ว่าการเขย่าจริงๆมันเมื่อยยังไง <laughs> ปีกกลางเหินไปไม่เคยแน่ นะร้องไม่เป็น เมื่อไหร่ เด็กครับ จะเอาดิจิมอนมาฉายสักที เอาแบบแปลไทยด้วยนะ อยากดูอีกรอบ อยากดูชัดๆอีกรอบ อ่า เพลงจบแล้วยังไม่ยังไม่ถึงพันเลยเนี่ย จะถึงยังสองพัน ดีนะว่ามีโหมดคูณห้า ไม่งั้นเขย่ากัน อื้อหือตายอ่ะ จริง มีใครไม่ใช้โหมดคูณห้านี่นับถือมาก มาแล้วครับ บอสตัวสุดท้ายของเรา อ้าวยัง อ๋อ เขาพักอันนี้เฉย พักหน้าจอปะโท ผ่านไปประมาณหนึ่งถึงสองนาทีแล้วนะ น่าจะสองนาทีได้ อ่า เจอที่นะครับ เดียโบลมอน ร่างสุดยอดแบบกดนะ เป็นโอเมกามอนนะครับ วอลเกรมอน เมทัลการูรูมอน นี่มันฉากในเดอะมูฟวี่นี่ รวมพลังกันของเด็กๆ เกิดออกมาเป็น โอเมกามอน กดรัวๆจ้ะ กดรัวๆ อืม หนึ่งฉับหรือเปล่า ยังครับ สามฉับนะครับ แล้วก็ไม่น่าจะมีคนมาช่วยด้วย เพราะว่าด่านนี้มีแค่เรา เข้าได้ เท่านั้นก็คือไทจิและยามาโตะที่เข้าได้เท่านั้น หมายถึงในมูฟวี่นะ เหลือหนึ่ง ตอนนี้ขีปนาวุธกำลังใกล้เข้ามาในโตเกียวแล้ว สู้เขาเมกามอน เรียบร้อย นิวเคลียร์ก็ ไม่สามารถทำอะไรโตเกียวได้นะครับผม มีฉากอะไรอีกไหม นี่ไง เคลียร์แล้วได้วิซาร์ดมอนนะครับ แค่นี้เลย จบแล้วเหรอ แล้วผมต้องยังไง ก็หมดแล้วนะครับ อันนี้พอเคลียร์หมดแล้ว อันนี้ secret นะครับ ที่ยังไม่เคลียร์นะ โอเค เดี๋ยว secret เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เอ่อ ส่วนตัวอื่นๆก็น่าจะไปไล่พัฒนาร่างใหม่ทีนึง เดี๋ยวมาดูว่า ตอนนี้เราเป็นเพื่อนกับใครไปแล้วบ้าง เดี๋ยวเอา เอ่อ หนังสือ มาดูกันนะครับ อีกรอบ รอสักครู่รอสักครู่ อ่ะ นี่นะฮะ หนังสือ ที่เราจะต้องเป็นเพื่อนกับใครบ้าง นี่นะ ตอนนี้เราก็ได้วิซาร์มอนมาแล้วนะครับ แต่ว่าเป็นเป็นเพื่อนเฉยๆอ่ะ ตัวด่านแรกเจอไปหมดแล้ว <coughs> เจอไปหมดแล้วนะครับ ด่านสองก็เจอแล้ว ด่านนี้ก็เจอแล้วเหมือนกัน นาโนมอน อือฮึ อ่าฮะ นานิมอนกับเดวิดรามอน อ่ะ ลองดูในนี้ อ่ะ ชีวิตต้องไงต้องสู้ Friend มี friend เนี่ย friend นี่ครูว่านี้อันนี้ สิบสามตัวสิบสี่หก เจ็ด แปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สี่ห้าสิบหกเจ็ด สามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สอง สามสี่สี่ห้าสี่หก สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบ ห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหก ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกเอ็ดหกสองหกสาม หกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดสิบ แปดสิบสองตัวนะครับโอ้ ยังเยอะ นี่นะครับโอเค นี่นะ แล้วก็อันนี้ แล้วอันนี้ แล้วก็มาเป็นพิโนคิมอนใช่ไหม แล้วก็มาเป็น นี่แล้วก็มาจบที่อโพคาลิปมอนอโพคาลิปมอนเสร็จก็มาเป็น อินเฟอร์มอนเดียโบมอนโอเมกามอนเนี่ยวีดามอนนี่คือต้อง จบ secret ให้หมดทุกด่านนะครับถึงจะได้วีดามอนนะ โอเคนะฮะ ก็สำหรับซีรีส์ Digivice น่าจะจบแล้วล่ะเพราะว่าด่าน Network เป็นด่านสุดท้ายนะครับที่เหลือก็เอา ทุกคนไปพัฒนาร่างให้เป็นร่าง สมบูรณ์แล้วก็ร่างสุดยอดนะครับ สำหรับ คลิปนี้แล้วก็คลิป Digivice ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้จบที่ อี พี ที่ เก้าใช่ไหมเก้าหรือสิบอ่ะ โอเคไม่เป็นไรก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณที่คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เจอกันอีกทีก็ของเล่นอื่นหรือว่า หรือว่าไปเที่ยวอื่นๆนะฮะก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันนะครับขอบคุณครับอ้อใช่ผมต้องไปเล่น Black Myth Wukong ให้มันจบอีกเพิ่งอยู่ chapter สองเองโคตรยากเลยโอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ